เก้าสิบเก้า วันในพุ่มไม้นะเพื่อนๆ โอเค ทุกคนได้แล้วนะ โอเค แค่นี้ผมว่าน่าจะได้ วางสายล่อฟ้าไว้ด้วยทุกคน แปลงปลูกพืชด้วย แล้วก็หม้อนะ เพิ่มแสงสว่างด้วยฟักทองนะเพื่อนๆ คือผมจะปล่อยให้ไฟดับไปเลยนะเพื่อนๆ มาดูกันว่าจะมีตัวอะไรที่สามารถทำร้ายเราได้หรือเปล่าเนี่ย โอเคฝนตกด้วย <laughs> ทำไมเงียบเหงาแปลกๆวะเนี่ย โอ้โหกลางคืนไม่เท่าไหร่นะ อยู่ๆไอ้นี่เดินมาเฉยเพื่อน ติดพุ่มไม้เฉย โอเคปาไปนะ แค่ยืนเฉยๆก็สามารถทำอาหารได้ โอเค แค่นี้ก็ไม่อดตุยแล้ว เขาไม่เห็นเรานะครับ ไฟดาวแล้วทั้งม้าป่าทั้งกวางมันก็ไม่เห็นเรานะเพื่อนๆยิงเอาเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยว เขาเห็นเหรอ อ๋อเดี๋ยวว่าเห็น ผมโดนหมาป่าล้อมมาด้วย <laughs> อุ้ยเดี๋ยวเอายาไปกินนะเพื่อน บ้าเอ้ย ถ้ายาไม่พอก็เอาดาบไฟไปด้วยนะ โอเค ตุยไปซะ โอ้โห ดีที่มีอาชีพแม่มดทุกคน โอเคฮิวตัวเองได้ และนี่ก็คือชีวิตในพุ่มไม้ของผมนะเราใกล้จะถึง เก้าสิบเก้า วันแล้วเพื่อนๆ ผ่านคืนนี้ไปภารกิจเราก็จะสำเร็จนะเพื่อนๆ โอเค อยู่ด้วยกันนะ หลังจากที่ต้องทนในพวกนี้มานานโอเค เอาจริงแม่มดนี่คือไม่ต่างจากไซบอร์กเลยนะเพื่อนๆ คือเวลตัน damage โคตรแรงนะเพื่อนๆ